ธรรมบทภาคเจ็ดปกิณกวรรควรรณนาเรื่อง พระเถระชื่อเอกวิหารีข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเถระชื่อเอกวิหารีตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าเอกาสนังเป็นต้นพวกภิกษุทูลเรื่องพระเถระแด่พระศาสดาได้ยินว่าพระเถระนั้นได้เป็นผู้ปรากฏในระหว่างแห่งบริษัทสี่ว่านั่งอยู่แต่ผู้เดียวเดินแต่ผู้เดียวยืนแต่ผู้เดียวต่อมาภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระเถระนั้นแด่พระตถาคตว่าพระเถระนี้ชื่อว่ามีรูปอย่างนี้พระเจ้าข้า ภิกษุพึงเป็นผู้สงัด พระศาสดาประทานสาธุการว่าสาธุสาธุดังนี้แล้วทรงสั่งสอนว่าธรรมดาภิกษุพึงเป็นผู้สงัดแล้วตรัสอานิสงส์ในการวิเวกแล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ภิกษุพึงเสพที่นั่งคนเดียวที่นอนคนเดียวพึงเป็นผู้เดียวไม่เกลียดคร้านเที่ยวไปเป็นผู้เดียวทรมานตนเป็นผู้ยินดียิ่งในราวป่า แก้อัด บรรดา บทเหล่านั้นสองบทว่าเอกาสนังเอกะไสยังความว่าที่นั่งของภิกษุผู้ไม่ละมูลกรรมฐาน นั่งแม้ในท่ามกลางแห่งภิกษุตั้งพันด้วยการทำไว้ในใจนั้นนั่นแหละชื่อว่าที่นั่งคนเดียว ก็ที่นอนของภิกษุผู้เข้าไปตั้งสติไว้แล้วนอนเหนือที่นอนอันเขาปูไว้ในปราสาทเช่นกับโลหะปราสาทก็ดี ในท่ามกลางภิกษุตั้งพันลูกก็ดี เป็นที่รองผ้าลาดอันวิจิตร อันควรแก่ข้ามากโดยตะแคงข้างขวาด้วยมนสิการในมูลกรรมฐานชื่อว่าที่นอนคนเดียว ภิกษุพึงเสพที่นั่งคนเดียวและที่นอนคนเดียวเห็นปานนั้นบทว่าอตันชิโตความว่าภิกษุเป็นผู้ไม่เกลียดคร้านด้วยการอาศัยกำลังแข้งเลี้ยงชีวิตเที่ยวไปแต่ผู้เดียวในทุกๆอิริยาบถ บาทพระคาถาว่าเอโกธรรมยมัตตานังความว่าเป็นผู้ผู้เดียวเท่านั้นทรมานตนด้วยสามารถแห่งการตามประกอบกรรมฐานในที่ทั้งหลายมีที่พักกลางคืนเป็นต้นแล้วบรรลุมรรคและผล บาทพระคาถาว่าวันนันเตละมิโตสิยาความว่าภิกษุเมื่อทรมานตนอย่างนั้นชื่อว่าพึงเป็นผู้ยินดียิ่งในราวป่าอันสงัดจากเสียงทั้งหลายมีเสียงสตรีและบุรุษเป็นต้นทีเดียวเพราะภิกษุผู้มีปกติอยู่พลุกพล่านไม่อาจทรมานตนอย่างนั้นได้ ในการจบเทศนาภิกษุเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นตั้งแต่นั้นมามหาชนย่อมปรารถนาการอยู่คนเดียวเท่านั้นดังนี้แล เรื่องพระเถระชื่อเอกะวิหารีจบปกิณกวรรควรรณนาจบวรรคที่ยี่สิบเอ็ดจบ